สำหรับชั้นที่สามนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีบันไดขึ้นนะคะ จะขึ้นจากทางนี้ไปเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบ นะคะความท้าทายเนาะ มีน้องแมวนอนอยู่ด้วยนะคะ โอ้โหนะคะ หอระฆังอันนี้ชั้นสามค่ะชั้นบนสุดแล้วนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นระฆังเพื่อใช้ตีบอกเวลาเนาะ นะคะ ในการทำวัดเช้าวัดเย็น นะคะณเบื้องหน้านี้จะเป็นในส่วนของ หอนาฬิกา นะคะ ชั้นบนนี้ก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามดีมากเลยนะคะ เป็นหอนาฬิกาของ อำเภอเขื่องในนี่แหละค่ะ นะคะ ด้านบนก็จะมีเกจิอาจารย์นะคะ เป็นวงเวียนประจำเมืองนะคะ ของอำเภอเขื่องในค่ะ บรรยากาศร่มรื่นสวยงามเลยค่ะ